สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่เปิดใจลักนมให้บุตรเพราะไม่มีเงินซื้อต้องดูแลเป็นเด็กพิเศษเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนางสาวนันนามสมมุติอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีชาวบ้านชุมชนแห่งหนึ่งเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษเข้าทำการจับกุมได้ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่บริเวณตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษเนื่องจากนางสาวนันได้ลักนมจำนวนสามกล่องกล่องละสิบสามบาทรวมเป็นเงินสามสิบเก้าบาทแล้วถูกผู้จัดการร้านสะดวกซื้อจับได้จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำโดยร้อยตำรวจเอกไพบูลย์คุณสารรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษมาทำการจับกุมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแต่เนื่องจากว่าร้อยตำรวจเอกไพบูลย์ทราบว่าทรัพย์สินที่นางสาวนันลักไปนั้นมีมูลค่าไม่มากนักทั้งทราบเหตุผลจากนางสาวนันว่าต้องการลักเอานมไปให้ลูกดื่มกินร้อยตำรวจเอกไพบูลย์จึงได้นำเอาธนบัตรใบละห้าสิบบาทออกมาจะจ่ายเงินให้กับทางร้านแทนแต่ว่าผู้จัดการร้านไม่ยินยอมยืนยันให้คุมตัวนางสาวนันไปดำเนินคดีตามกฎหมายเนื่องจากทราบว่าเคยก่อเหตุลักทรัพย์มาแล้วสามครั้งร้อยตำรวจเอกไพบูลย์จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษเพื่อดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนเหตุเกิดเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานางสาวนันนามสมมติอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเปิดเผยสาเหตุที่ต้องลักนมสามกล่องว่าเนื่องจากว่าตนมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทลูกชอบกินเป๊ปซี่ชอบกินเบอร์เกอร์จึงซื้อเป๊ปซี่สองขวดเบอร์เกอร์หนึ่งอันและเฉาก๊วยหนึ่งถ้วยรวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเอ็ดบาทต่อมาลูกได้ทักทางไลน์มาว่าแม่หิวข้าวตนจึงเห็นว่าลูกไม่ค่อยกินข้าวอีกทั้งเงินก็น้อยถ้าจะเอาเงินในกระเป๋าไปซื้อนมเพิ่มอีกสามกล่องเงินก็จะไม่มีกินในตอนเช้าของวันใหม่จึงต้องการเก็บเอาเงินใส่กระเป๋าไว้เงินจำนวนนี้จำเป็นต้องใช้เนื่องจากว่าต้องการเอาไว้ซื้อข้าวให้ลูกกินในวันพรุ่งนี้ดังนั้นจึงตัดสินใจขโมยนมสามกล่องซึ่งเป็นการกระทำที่แย่ๆแบบนั้นนมจำนวนสามกล่องกล่องละสิบสามบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นสามสิบเก้าบาทตอนถูกจับได้ตนตกใจมากและเสียใจมากที่ได้กระทำลงไปสงสารแม่สงสารพี่และลูกสาวที่ต้องไม่มีคนเลี้ยงดูนางสาวนั้นเล่าต่อว่าลูกสาวของตนอายุ สิบห้า ปีแล้วแต่ว่าเป็นเด็กพิเศษเรียนหนังสือไม่ทันเพื่อนมีอาการผิดปกติมาตั้งแต่คลอดออกมาแล้วตนเลิกรากับสามีจึงต้องเลี้ยงลูกคนเดียวตามปกติแล้วลูกของตนอายุ สิบห้า ปีจะต้องเรียนชั้นม สี่ แต่ว่าต้องเรียนม สอง อีกทั้งเวลาไปเรียนหนังสือจะต้องถูกเพื่อนว่าเป็นประจำและบางวันก็ถูกเพื่อนแกล้งบางวันก็ถูกเพื่อนลักรองเท้า ทำให้ลูกสาวของตนไม่อยากไปเรียนหนังสือและได้หยุดเรียนตนสงสารลูกสาวมากจึงต้องดูแลลูกสาวอย่างเต็มที่ตามที่ตนจะทำได้อีกทั้งเพื่อนของลูกได้มาชวนให้ลูกของตนไปเรียนหนังสือที่จังหวัดอุบลราชธานีแต่ตนเห็นว่าลูกสาวของตนไม่สามารถไปเรียนได้เนื่องจากว่าสติปัญญาไม่ทันเพื่อนลูกสาวของตนเรียนช้ามากจึงพยายามดูแลลูกสาวเนื่องจากไม่ต้องการให้ลูกไปเรียนหนังสือที่จังหวัดอุบลราชธานีนางสาวนั้นพนมมือไหว้แล้วกล่าวด้วยน้ำตานองหน้าว่าตนกราบขอโทษเจ้าของร้านสะดวกซื้อที่ตนได้เข้าไปลักนมกล่องสามกล่องเพื่อต้องการเอาไปให้ลูกกินตนเสียใจมากตนยอมรับสารภาพผิดและจะไม่กระทำผิดแบบนี้อีกต่อไปซึ่งตนได้รับปากกับร้อยตำรวจเอกไพบูลย์คุณสารรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษที่จะจ่ายเงินค่านมให้ทางร้านสะดวกซื้อแทนตนแล้วว่าตนจะไม่กระทำผิดอีกทางด้านพันตำรวจเอกเทพิทักษ์แสงกล้ารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าคดีนี้ตนทราบเหตุและตรวจสอบแล้วเห็นว่าแม้คดีนี้จะเป็นคดีอาญาแผ่นดินต้องหาว่าลักทรัพย์ในเวลากลางคืนมีโทษจำคุกสูงสุดถึงห้าปีและบุคคลอื่นไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างแต่เนื่องจากผู้ต้องหามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมีบุตรที่จะต้องดูแลไม่น่าจะหลบหนีและทรัพย์ที่ลักเอาไปมีมูลค่าเล็กน้อยเพียงสามสิบเก้าบาทหากประกันตัวไปไม่น่าจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและไม่น่าจะเสียรูปคดีเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมจึงได้สั่งการให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาไปจากการควบคุมของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษและสั่งให้ผู้ต้องหามารายงานตัวตามนัดต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ